นิทานอีสปเรื่อง สิงโตกับหมูป่า ในวันที่อากาศร้อนจัดวันหนึ่งของฤดูร้อน สัตว์น้อยใหญ่ต่างรู้สึกกระหายน้ำอย่างยิ่ง สิงโตกับหมูป่าคู่หนึ่งก็มายืนประจันหน้ากันอยู่ที่ลำธารเล็กๆแห่งหนึ่ง เนื่องจากมันทั้งสองตั้งใจจะมากินน้ำในลำธาร แต่ตกลงกันไม่ได้ว่าใครจะได้กินก่อน ในที่สุด พวกมันจึงต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนบาดเจ็บทั้งคู่ ระหว่างที่สัตว์ทั้งสองตัวหยุดพักเอาแรง ก่อนที่จะต่อสู้กันให้รู้แพ้รู้ชนะ เจ้าสิงโตก็มองไปเห็นแร้งหลายตัวเกาะอยู่บนกิ่งไม้ไม่ไกลนัก และเดาออกว่าแร้งเหล่านั้นกำลังรอให้พวกมันต่อสู้กันจนล้มตายไปข้างหนึ่ง มันจึงเอ่ยขึ้นว่า
ข้าว่าเรามาทำความตกลงกันดีกว่า ขืนสู้กันต่อไปจนบาดเจ็บกว่านี้ เราทั้งคู่อาจกลายเป็นอาหารของพวกแร้งไปก็ได้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงระวังคนที่หวังผลประโยชน์จากความพินาศของเรา